ละ อ่ะ ตัดหน้าม้า ก็ตัดหน้าม้า อ่ะ ซอยก็ซอย อ่ะ ซอยก็ซอย ตกลงจะตัดก็ว่าซอย อ่ะ เร็วๆ นั่งนะครับ นั่งก่อนครับ นั่งก่อนครับ ดูลอง เหมือนกันก่อ บางเหมือนกันก่อ อ่ะ เพื่อนฝูง เพื่อนฝูงดูนี้ เพื่อนฝูงดูข้างนี้กับข้างปุ้นตี้ครูขึ้นแบบ อันใดเหมือนกันก่อ อ่ะ เพื่อนฝูงบอก ดูข้างซ้ายของเขากับข้างขวาที่ครูตัดมาเป็นไง อ่ะ ดูแหละ ดูแหละ ดูหัวนี้แหละ เจ้าก็ดูแหละ เอ๋ ดูแหละ ดูแหละ เร็วๆ ดูกับซ้ายกับขวา หนาเท่ากันก่อ ดูรอบเลย หนาเท่ากันไหม ไปใจ้ใด ไปใจ้ใด ก็มาแล้ว มามอบตั๋วแล้ว ก็มาแล้ว มาแล้ว
ก็โอเคนะ ใกล้เคียง
ตรงนี้ ตรงนี้ มันหนามาก
เออ ก็
เอาว่าใด สรุปว่าใด
ก็ใกล้เคียงค่ะ
ไปว่าอั้นกะ เออ เอาจะไปมี เออ เอาฟังนะ เอาจะไปมีปากว่าอู้อย่างเดียว ก็มาดูเนี่ย ปี้มาดูนี้